นี่ค่ะแซลมอนค่ะ วันนี้นะคะ ฉันมาบอกเคล็ดลับทำแซลมอนให้อร่อยนะคะ โดยใช้น้ำมันมะกอกเกลือแล้วก็พริกไทยแค่นั้นแหละค่ะ อร่อยมากๆค่ะสูตรนี้นะคะ ช่วยกรอบมันก็คือที่ทำงานนะคะ เราทำขายทุกวันค่ะ ไม่ใช่ทุกวันแหละทำขายอ่ะขายอ่ะขายทุกวันแต่ไม่ได้ทำทุกวันนะคะ นี่ค่ะ ฉันได้มาค่ะสามีฉันเป็นฝรั่งยังไม่รู้เลยว่าทำเปลือนี่แหละค่ะ ฉันก็เลยมาลอง เอามาทำให้เขากินนะคะ เขาชอบมากเลยค่ะ ร้อยค่ะ เดี๋ยวมาดูกันนะคะว่าใส่อะไรมั่งค่ะ ง่ายมากๆค่ะ
นี่แหละค่ะ เราก็แกะปลาแซลมอนออกจากกล่องนะคะ ปลาแซลมอนวันนี้สายพันธุ์ซีกรีอะไรสักอย่าง สามีฉันซื้อมาค่ะ ไม่ใช่ปลาแซลมอนฟาร์มนะคะ ก็จับได้โดยธรรมชาติค่ะ นี่แหละค่ะ เนื้อสวยค่ะ สีส้มค่ะ ไม่มันด้วยนะคะ ปลาตัวนี้ค่ะ จากนั้นเราก็ไปล้างนะคะ ฉันก็ล้างอย่างระมัดระวังเลยค่ะ ไม่ให้เนื้อมันรุ่ยนะคะ เพราะว่ามันซื้อมาหลายวันแล้วค่ะ สองสาม วันแล้วค่ะ แช่ตู้เย็นไว้ เนื้อมันก็เลยอยู่แบบนั้นแหละเธอ นั่นแหละ จากนั้นเราก็เอามาหั่นนะคะ เป็นชิ้นๆค่ะ แล้วก็เอามาใส่ในถาดนะคะ ถาดฉัน ฉันก็โรยน้ำมันหน่อยๆนะคะ อันนั้นถาดเก่านะเธอ ไม่ใช่ซกมกนะคะ ฉันก็โรยน้ำมันมะกอกข้างบนค่ะ นี่แหละค่ะ ส่วนผสมคือน้ำมันมะกอกค่ะ หนึ่งอย่างค่ะ ส่วนผสมอันที่สองก็คือเกลือค่ะ โรยเข้าไปเลยค่ะ เกลือชอบเค็มก็ใส่ไปเยอะหน่อยค่ะ จากนั้นส่วนผสมอันที่สามก็คือพริกไทยค่ะ พริกไทยดำป่นนะคะ นั่นแหละค่ะ สามอย่างนะคะ ส่วนผสมของปลาแซลมอนเครื่องปรุงที่จะเอามาทำให้อร่อยคือเกลือ พริกไทยและน้ำมันมะกอกค่ะ จากนั้นเราตั้งไฟค่ะ กระทะตั้งไฟ อันนี้ใช้กระทะแบบย่างนะคะ ใครมีเตาย่างก็เอาเตาย่างก็ได้ค่ะ ฉันก็ขออนุญาตใช้กระทะแบบนี้นะคะ ฉันก็ใช้น้ำมันโรยนะคะ อันนี้น้ำมันกราโนล่านะคะ ใครมีน้ำมันมะกอกแบบสเปรย์แบบนี้ก็ใช้ได้นะคะ นี่แหละค่ะ ก็ตั้งไฟปานกลางค่ะ ไฟปานกลาง ค่ะ นี่แหละค่ะ ฉันก็เอาหน้าคว่ำลงไปก่อนเลยค่ะ ถ้าเธออยากให้มันลายมันไขว้ๆนะ เธอก็เอาเส้นกระทะตรงกลางอะนะคะ ให้เป็นเหมือนเข็มนาฬิกาเลขสิบสองนะคะ แล้วเวลาเธอวาง เธอก็วางปลาให้เฉียงไปเลขเก้า เข็มที่เก้า หรือเข็มที่สิบเอ็ด เดี๋ยวคราวหน้าฉันจะมาบอกนะว่าทำไงให้มันเป็นลายกากบาทสวย เวลาย่างปลาอะไรอย่างนี้นะคะ วันนี้ฉันไม่ได้ทำค่ะ ฉันก็รู้สึกเสียดายมากเลยนะคะ <laughs> เพราะว่าฉันเขบค่ะ สามีฉันที่กลับจากทำงานแล้วค่ะ เดี๋ยวหวิบเอาลาวค่ะ ว่ากับข้าวไม่เสร็จทีอุตส่าห์บอกแล้วว่าถึงบ้านกี่โมงนะคะ หวังแต่ว่าอีทำแต่คลิปนั่นแหละค่ะ ค่ะ นี่แหละค่ะวิธีสังเกตว่าปลานะสุกพอหรือยังก็ครึ่งหนึ่งเป็นสีเหมือนจะสุกแล้วเราก็พอแล้วค่ะ เราก็พลิกอีกฝั่งหนึ่งเลยค่ะ พลิกนะคะ พลิกไปเลยค่ะ พลิกไปเลยค่ะ พลิกเบาๆนะเธอ ระวังปลามันอีพังไปซะก่อนนะคะ ปลามันนี่หุยค่ะ แต่ปลาวันนี้เนื้อแน่นแน่นนะคะ ขนาดว่าหลายวันแล้ว นี่ค่ะ นี่แหละค่ะ ถึงกับตอนแรกด้านข้างอีกรอบนะคะ ว่าข้างล่างสุกละไม่นะคะ ถ้าสุกแล้วเราก็ ฉันก็จะกลับอีกรอบเผื่อว่าให้ข้างหน้ามีรอยไหม้สักนิดนึง ค่ะ
Celery, I hope you make my favorite salad with that, you know, with the pork and everything.
นี่แหละค่ะ ฉันจะ กลับอีกรอบนึง
Love that.
ค่ะ
Tomorrow, tomorrow. This is great.
จะเล่ เกรียมแต่ว่า
You know what salad, and
นั่นแหละมันจะสุกไปนะคะ ถ้าว่า ไม่ชอบแบบสุกมากก็
maybe tonight I'll have,
พอแหละค่ะ
I don't, I don't have a microwave tomorrow, so I'll have salmon with my salad.
พอไว้ ไว้ว่านี้ก็ได้ค่ะ
Maybe some broccoli and mushrooms and some rice tonight. And
สามีฉันเขาไม่ชอบแบบสุกมากนะคะ เขาชอบแบบกึ่งสุกกึ่งดิบมันเถอะ สุกสุกดิบดิบ แต่ปลาแซลมอนเขาก็กินดิบกันนะ มันก็ปลอดภัยไม่อันตรายนะคะ นี่แหละค่ะ ได้เทแล้วค่ะ ฉันก็ตักออกค่ะ ถ้าไข่กริ้วเป็นเหล็กกากบาทได้ก็จะออกมาสวยเลยค่ะ อันนี้ฉันเสียดายจังวันนี้ฉันไม่ได้ทำนะคะ ขอโทษด้วยค่ะ เดี๋ยววันหลังฉันมาแก้ตัวให้สักรอบนะคะ ค่ะ จากนั้นก็เรียบร้อยแล้วค่ะ รับประทานได้เลยค่ะเธอ อย่าลืมลองเอาไปทำกันนะคะ แค่นี้ก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ